นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยนำสมาชิกลงนามถวายอาลัย สมเด็จพระพันปีหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางเจียมจิตพรหมเกาะ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้นำสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ร่วมลงนามถวายอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย แต่งกายด้วยชุดสีดำ เดินทางมาต่อแถว เพื่อลงนามถวายอาลัย สมเด็จพระพันปีหลวง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและความอาลัย โดยผู้เข้าร่วมได้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงอุทิศพระวรกาย เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร รวมถึงทรงเป็นกำลังสำคัญ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นำมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ต่างแสดงความอาลัยด้วยความตั้งใจ พร้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติและความเสียสละอันหาที่สุดมิได้
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน